สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำอาหารพืชค่ะ นะคะ อาหารพืชก็คือเราจะทำ ปลาหมักนะคะ น้ำปลาหมักเพื่อที่จะนำไปใส่กับพืชผักสวนครัวหรือพืชใดๆก็ได้นะคะ วิธีการนะคะ อันนี้เป็นปลากายหรือปลาตองนะคะ เราได้แล่แล้วก็ขูดเอาเนื้อไป ทำอาหารอย่างอื่นแล้วนะคะ ปกติแล้วหนังปลากายเนี่ยเราสามารถที่จะนำมา ใส่เกลือแล้วก็ ตากแดดทอดก็อร่อยนะเพื่อน ทั้งหนังทั้งก้างแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะนำมาทำเป็น น้ำหมัก นะคะ เก็บไว้ใช้กับพืชผักสวนครัวของเรา นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือเพื่อน เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ นี่ สามกิโลนะเพื่อน เราใช้น้ำตาลประมาณหนึ่งกิโล นะคะ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ อันดับแรกเราคลุกแบบนี้เลยนะคะ เอาคลุกไปเลยค่ะ คลุกไปทั่วๆเพื่อไม่ให้เขาเน่านะคะ แล้วเราก็ใส่โหล นะคะ คลุกแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเพื่อนมีเยอะๆนะคะ ใช้วิธีการชงในน้ำเลยก็ได้ค่ะ คือเอา ใส่ในโหลแล้วก็หรือใส่ ใส่โอ่งใหญ่ๆนะเพื่อน นะคะ พอคลุกได้แบบนี้แล้วนะคะ วันนี้เราทำไม่เยอะค่ะ เรามีโหล นะ จะใส่ขวดโหลไว้เลย ขวดโหลนี้จะใส่ได้หมดไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนใส่เป็นถังหมักนี้ค่ะ นะคะ เป็นถังข้าวสาร ของเรานะคะ เปลี่ยนถังนะคะ ขวดโหลมันเล็กไป นะ ใส่ถังหมักนี้เลยค่ะ เราคลุกทั่วแล้วใส่ถังหมักเลยนะเพื่อนนะ ทำเหมือนปลาร้านะเพื่อน แต่ปลาร้าเขาใช้เกลือ แต่อันนี้น้ำหมัก ใช้น้ำตาลทรายนะเพื่อนนะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ขี้ของเขาก็ใช้ได้ค่ะ นะคะ ขี้ปงขี้ปลาใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องทิ้งนะคะ น้ำตาลส่วนที่เหลือนะเพื่อน เทใส่ นะคะ เทใส่ให้หมดเลย ใส่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ เขาจะไม่เน่าค่ะ ถ้าน้ำตาลไม่พอเนี่ยปลาเน่านะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆย่อยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่เขาได้เจ็ดวันนะคะ เพราะว่าต้องหมักอย่างน้อยสี่เดือนนะคะ เราจึงจะทยอยเอาน้ำเนี่ยไปใช้รดพืชได้นะคะ เดี๋ยวเจ็ดวันมาดูต่อนะเพื่อนนะ เราได้หมักปลาไว้เพื่อทำปุ๋ยพืชนะคะ เป็นฮอร์โมนพืชเนี่ย หมักกับน้ำตาลนะ ดูนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการที่ผ่านไปแล้วนะ สิบวันนะนะคะ เขาไม่เน่านะ เขาไม่เน่า เขาจะอยู่สภาพแบบนี้ แต่พอนานเกินสี่เดือนเนี่ย เขาก็จะเปื่อยยุ่ยนะ แล้วเราก็นำเอาน้ำของเขาเนี่ยแหละ ไปผสมกับน้ำแล้วก็รดพืชได้เลยนะคะ เพื่อนๆถ้าในช่วงที่เรามีเศษปลานะคะ แบบนี้เยอะๆนะคะ ทำใส่โอ่งใส่ถังใหญ่ๆไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาไว้รดพืชทุกชนิดได้เลยนะคะ แต่เพื่อนต้องดูนะคะ ใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง ปลาจะไม่เน่านะ แบบนี้ปลาจะไม่เน่า แต่ถ้าใส่น้อยปลาอาจเน่านะ แต่ถ้ามีกากน้ำตาลใช้กากน้ำตาลก็ได้นะ แต่อันนี้เราไม่มีกากน้ำตาล เราใช้น้ำตาลเลยค่ะ เพราะเราทำปริมาณที่ใช้ในครัวเรือน ไม่ต้องวิ่งหาซื้อกากน้ำตาลยาก เราใช้น้ำตาลทรายที่เราใช้ทานเนี่ยแหละ หมัก เอาไว้ใช้รดผัก ที่เราทานน่ะ จะได้ไม่ไม่มีปุ๋ยเคมี ใช้จากพวกปลา เศษเนื้อ เศษปลา เศษอะไรพวกนี้ได้เลยนะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชมแล้ว ลองทำ ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเคล็ดลับดีๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ